สวัสดีค่ะ คุณป้าดวงเฮง
สวัสดีค่ะ
บ่ได้เจอกันหลายวันเพิ่งจะมาเจอกันมื้อนี้ค่ะ
สวัสดี FC ทุกๆคน
เพิ่งว่าง
ทุกๆช่องค่ะเพิ่งว่างค่ะเพิ่งว่างตอนค่ำๆค่ะบ่ค่อยได้มาหากัน
เพิ่งได้มาหากันเนาะ จักยากงานอีหยังแหน่ยากงานขึ้นบ้านแล้วลอยกระทง
ค่ะ
สีขาวคนมีโชคเจ้ยไปแบบหลายๆอย่างว่า
<laughs> หลายอย่างขนาด
ค่ะบ่ได้เจอกัน
วันนี้สิแล้วบ่ล่ะแต่บาทนี้
แล้วล่ะเนาะ
แล้วแล้วบาทนี้
ฝันแล้วแม่นบ่คะนี่
ห่วย
มานี่
ฝัน ตะกี้เฮาฝันอันที่ว่าอันเอาพระพุทธรูปขึ้นหลังนี่เนี่ยเนาะ
ค่ะแม่นพระพุทธรูป
เออเฮาถ่ายช่วงนั้น
ขึ้นรถแม่นบ่
เออขึ้นรถเพราะว่ามันเป็นสองฝันน่ะแหม
จ้ะ
บัดนี้ ก็มาฝันเห็นอัน
นี่เด้
มาฝันเห็นอัน เที่ยวนั้นได้ฝันได้บอกว่าฝันเห็นอันคนตกบ้านตายบ่
บ่จ้ะมีแต่ป้าดวงเฮงฝันว่าคือจั่งเพิ่นขนพระประธานน่ะ
บ่มีแม่นบ่ โอ้อันนั้นเป็นฝันสองนี่
ขึ้นเทิงรถ อ๋อเนี่ยนี่ล่ะเนี่ยแล้วเราก็เลยเอาป้ายทะเบียนมาตอนนั้นก็
เออ อา
เอาป้าดวงเฮงก็จับให้หนู850เลขวิ่งมี1กับ6
แม่น
ค่ะ
บัดนี้อั่นเอาฝันแรกเนาะเว้าฝันแรกซะก่อนว่าฝันนั่น
จ้ะ
อยู่บ้านแพงศรีนั่นล่ะ
ค่ะ
บ้านอั่นบุญนำโชคนั่นล่ะ
จ้ะ
อั่นมันคนฮ้องมาว่า อั่น มีคนตายคนตกบ้านตายว่าซั้นบ่
ค่ะ
คันภาษาไทยสิว่าตกตึกแม่นบ่โดดตึกอันนี้มันเป็นบ้าน
ค่ะตกตึก จ้ะตกเรือนเนาะภาษาเราตกเรือนเนาะ
ตกเรือนน่ะนะ ตกบ้าน
จ้ะ
ก็อั่น พอดีอั่นออกคลิปเจ้าของหั้นล่ะออกคลิปเจ้าของไปก็เลยเว้าว่าอั่นเดี๋ยวสิไปตามบ้านเพิ่นแล้วก็อายุเพิ่นหั้นนะ
บ้านเลขที่เพิ่นน่ะติ
บ้านเลขที่เพิ่นแล้วก็อายุเพิ่นน่ะนะ บัดนี้ก็ได้มาแล้ว
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดเนาะ
บ้านเลขที่เพิ่น25 25บ่บ้านเลขที่ที่คนตายน่ะ
บ้านบุญนำโชคน่ะ อ๋อ
บ้านเลขที่ที่คนตายน่ะ
25
อืม
เดี๋ยวจะเขียนใส่กันเลยดิเนาะ
เขียนใส่กันโลดเออเขียนใส่นำกันนั่นล่ะ
เพราะว่ามันเราเอาตัวเราก็
อา บ้านเลขที่เพิ่น25แต่ว่าอายุนางอุ๋มน่ะผู้เพิ่นโดดตายน่ะ
มา
อายุ35ปี
อ๋อมหรืออุ่ม
อุ๋ม
อ๋อ
ชื่ออุ๋ม
บ้านเลขที่25โอ๊ยงามหลายแท้เนาะ
เออบ้านเลขที่25แล้วก็อายุผู้เพิ่นโดดบ้านตายน่ะ
จ้ะ
35ปี
เออมีแต่ตัวงามๆตัวนี้มาตรงกันกับ
ติด เออ ติดต่อเพิ่นน่ะตั้ง2-3มื้อเพราะว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดงานหม้องอื่นนะพอดีมี LINE อั่นแฟนเพิ่นหั้นนะ
จ้ะ
ก็เลย
ทั่วสิได้เห็นกัน
ค่อย สั่วสิได้เว้ากันหั้นนะ สั่วสิได้ตอบกัน
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยอั่นนี่ล่ะ
อันนี้ คือฝันแรกเนาะ
อันนี้คือฝันแรกแต่ว่าฝันสองคืออั่นพระน่ะ
ค่ะ คือ อ๋อแสดงว่าเราไปฝัน
เราข้ามหั้นนะเราข้ามเราลืมเว้า
อ๋อเราข้าม จ้ะ
อา
เว้าฝันสองทวนๆให้แม่ๆ FC เราฟังอีกนะ
บัดนี้อั่น พอดีอั่น ก็เลย อั่น บัดนี้ฝันที่สาม
ค่ะ
ฝันที่สามนั่นที่ว่า อั่น คุณยายบอกไป อั่น เกี่ยวเอาข้าวน่ะ นั่นล่ะ
อืมมือยายมาอีกแล้วงวดนี้
คุณยายบอกไปเกี่ยวเอาข้าวไปเกี่ยวเอาข้าว อั่น คันไปเกี่ยวเอาข้าวผู้นาผู้อื่น ฝันที่สามไปลักข้าวเพิ่นว่าคุณยายว่าไปเกี่ยวเอาข้าวแม่ว่าซั้นไปเกี่ยวมาเฮ็ดพันธุ์ว่าซั้น
อืม ค่ะ
ไปเกี่ยวมาเฮ็ดพันธุ์ว่าซั้นนะเราออกไป อั่น นั่นมีข้าวแปลงเดียวแหมข้าวงามงามข้าวไปเสมอกันน่ะนะ ไปเสมอกัน
ฮ้วย แม่นเข้าแล้วบ่ตอนนี้เก่าป้าแฮ่งจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยก็คือ50
บัดนี้ <laughs> อั่น ก็เลยไปอยู่ทุ่งนาบัดนี้บัดมันแม่นบัดว่าโอ๊ยไปเกี่ยวไปลักเกี่ยวข้าวเพิ่นนะไปเกี่ยวเอาเทิงย้าน
ค่ะ
อั่น เอ้าเพิ่นสิบ่แพงบ่จั่งใดยายนี่
ย้านเจ้าของเพิ่นเห็น
จะยายนี่เป็นหยังคือบอกมาเกี่ยวข้าวผู้อื่นเขาให้อยู่ว่าซั้น
จ้ะ
เพิ่นว่าน่ะคุณยายว่าเขาให้อยู่เกี่ยวเอาโลดว่าซั้นเลยไปเกี่ยวพอครึ่งๆเห็นบ่
อืม
ก็เลยไปล้าง อั่น ไปล้างห้องน้ำได้ไปมันมีนาทุ่งนี่อีกมีห้องน้ำเราก็เลยไปล้างห้องน้ำ
จ้ะ
ไปล้างห้องน้ำ อั่น อยู่บัดนี้จักเป็นอิหยัง อั่น ปวดถ่ายก็บ่ปวดแต่ว่ามันไหลออกแหม
อื
อั่น
ม
โทษค่ะ อุจจาระน่ะไหลออก
ได้ออกเลย
ไหลออกก็ไหลใส่โถส้วมนั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ อั่น พอดี อั่น มีคนมาเคาะประตูเคาะประตูห้องน้ำมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แล้วก่อนให้ล้างก่อนก็เลย อั่น ล้างห้องน้ำล้างให้น้ำสะอาดแล้วบัดนี้ เอา อั่น สายยางมาใส่มันกระเด็นมาใส่เจ้าของแหม
ฮ้วย แต่มันเป็นหยังล่ะฝันแบบนี้แต่เก่าของลัทธิป้าดงเฮง
กระเด็นไปใส่เจ้าของเจ้าของก็เลยล้างล้างออกล้างออก
อืม
ล้างออกมาล้างเรียบร้อยแล้วก็เลยเปิดประตูออกมา ซุมนั้นเขาเจ้าก็เลยเข้าห้องน้ำเจ้าของเลยมาเกี่ยวข้าวต่อโจรแล้วน่ะ
อืมเทิงขี้เทิงอุจจาระถูกเทิงเกี่ยวข้าวในลัทธิป้าหนองเฮงเป็นแบบใดคันแม่นหนูนี่หนูถูกเลขเดะ
แม่นบ่
แม่นหนูถูกเต็มๆเลย
อั่น เป็นแปะเปื้อนเป็นอันนี้น่ะติ
แม่น
นั่นน่ะ ก็เลย อั่น
นอกจากจะเป็น ขี้คนอื่นมาถูกตัวเองมันจั่งจะบ่ดี
บ่ขี้เจ้าของนี่ล่ะ
อืม
อั่น บัดนี้เราก็ล้างล้างเปียกหมดนั่นน่ะล้างในตัวน่ะล้างออก
แต่ว่าได้ล้างออกอยู่แล้วก็ไปเกี่ยวข้าว
อืม ก็เลยไปเกี่ยวข้าวต่อเกี่ยวเอาข้าว
แล้วป้าหนองเฮงลงทุนเลขตัวใดไว้แหน่
จนแล้วพู้นน่ะ ก็ลงทุนตัวเดียวนี่ล่ะ
50เนี่ย
แม่น
อ๋อบ่แม่นถูกแล้วบ่น้อบัดนี้
นั่นล่ะบัดนี้ อั่น พอดี อั่น ฝันล่าสุดนี่ฝัน ลอยกระทงแม่นบ่ลอยกระทงมันเป็นวันพระ
ค่ะวันพระวันเพ็ญเดือน12
บัดนี้ ยามมื้อเช้ามานี่ เช้าวันหลังวันพระน่ะ ยามมื้อเช้า6 โมงแล้วเดะเนี่ยเล่น
อ๋อคือเช้า คือจั่งหลังเที่ยงคืนมาแล้วมันเป็นมื้ออื่นเนาะอ๋อฝันขอนสิแจ้งเนาะ
หลังวันพระ แม่นมันเป็นมื้อใหม่แล้ว แม่นแจ้งแล้วมันแจ้งแล้วตี 5 แล้ว6
จ้ะ 6 โมง
โมงสิ6 โมงแล้วเพราะว่า
จ้ะ
ตี 5นี่รู้เมื่อขึ้นมาเบิ่งโทรศัพท์แล้ว
ฝันตอนฝันขอนสิแจ้งนี่ก็แม่นดีเดะ
เออ อั่น หลังที่จากเรามาจัดหนักแล้วนี่
ค่ะ
มาจัดหนักตัวนั้นแล้วน่ะ
แม่นค่ะ
จัดหนัก50น่ะ บัดนี้ก็เลยมานี่ล่ะมาฝันตัวนี้ล่ะ แต่เกี่ยวข้าวบ่ทันได้ซื้อเดะ บ่ทันได้จัดเดะแต่เกี่ยวข้าวน่ะ
อืม เพิ่งจัดตัวนี้ตัวเดียวเลย
เพิ่งจัดหว่างจัดแล้วก็เลยมาฝันตัวนี้ฝันว่า อั่น มีคนมาจัดงานวันเกิดให้
อืม
มีคนมาจัดงานวันเกิดแล้วคนหลายหลาย คนมากินกันซุมเมาก็เมาซุม อั่น ม่วนก็ม่วนหั้นนะ
แบบม่วนอย่างใหญ่เลยในงานน่ะ
แม่น มาจัดเพิ่นจัดอยู่วัด อยู่วัดที่วัดตะโกน
อืม จ้ะตะโกนบอกนะ
ที่วัดตะโกนบอกน่ะแต่ก่อนน่ะแต่เที่ยวนี้บ่มีตะโกนมาโดนแล้วเดะ
ค่ะ
บัดนี้มาจัดงานวันเกิดให้อยู่วัด ก็เลย อั่น ไป วันเกิดเจ้าของหั้นไปตรงกับ อั่น นางอุ๋ม พ.ศ. เกิดน่ะ
ที่25
2506วันเกิดย่าน่ะวันเกิดย่ามันเกิดวันที่15
อืม 15
วันที่15
เดือน
เดือนเมษา
15
อืม เงียบ
ไม่เสียงดังนะครับ
อา
25
มัน อั่น พ.ศ. เกิด2506
ค่ะน้องบุญน้องบุญ
ครับเงียบๆลูกเงียบๆน่ะ ฮอดไสแล้วหือ <laughs> เกิดวันที่15
เกิดวันที่15 ค่ะ
พ.ศ. 2506
ของอัน
ของนางอุ๋มก็คือเป็น25แล้วแม่นบ่
25 จ้ะ
ก็เอา
จิบัดนี้อายุป้าดองเฮงเท่าไหร่แล้วจ้ะ
ก็60น่ะ
อ๋อ60
60ก็ย่าง61อะนะ
โอ้ย่างหกเอามาเขาก็เลยวิ่งเลยตัวนี้
อืม ก็เลยย่าก็เลยให้ในกลุ่มไปแล้วล่ะให้ลงใน LINE ไปแล้ว อั่น เทิง อั่น วันเกิดเจ้าของเทิงอะมันไปเข้ากับ อั่น ของนางอุ๋มนะ
จ้ะ
25น่ะ
จ้ะ
2506น่ะ
ค่ะ
ก็ลง
จ้ะ2506โอ้มาตรงกับ25
แม่น นะก็เลย ก็เอานี่ล่ะเอาอายุเจ้าของนี่ล่ะ
อายุ
เอา 25 06
6 อืม จะเอาอายุป้าดงเฮงเนาะ
เออๆเอาอายุของเจ้าของนี่ล่ะ
60ย่าง61บ่ หรือจะเอาแบบใด อายุ
เอาแค่นี้ล่ะเอาแค่ อั่น25 25แล้วก็ อั่น 25ก็มีแล้วแม่นบ่
จ้ะ
อ่าเอา 06 06 15
เดี๋ยวจะ0 06 15
14นี่ล่ะ บ้านเลขที่เจ้าของนำคือเก่า
โอ้14งามเลยหนูว่า
นี่ล่ะ
เนาะฝันแค่นี้
เอาฝันแค่นี้เอา06นำแหน่06ไปเออ
นี่เด้ 06
นั่นล่ะ
เลขทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในนี้
เอาทะเบียนรถกับทะเบียนนี่มีแล้วเนาะเออมันก็มีแล้ว
จ้ะ 3705เนาะ
มันก็มีแล้วเท่านี้ล่ะ นี่ล่ะธรรมดาล่ะ YouTube แม่ลูกอ่อน
จ้ะทั้งลูกด้วยเด้อ
เข้าใจอยู่ดอก FC
อ๋อแบบนี้เราก็โชว์
FC เข้าใจอยู่
YouTube แม่ลูกอ่อนเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
YouTube แม่ลูกอ่อนมันเป็นอย่างนี้แหละ
อ่ะ แคปหน้าจอค่ะแม่แม่ FC ทุกท่าน นี่คือความฝันของป้าน้องคือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
โค้งสุดท้ายนอกจากว่าวันเสาร์วันหวยออก
อีกที่หนึ่งเนาะ
อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
กับเลขอันเลขมีที่มาเพิ่นกับบางที่มันสิมาอีกค่ะ เลขมีที่มาในกลุ่มน่ะค่ะ
หามาอีกตัวใหม่ อ๋อ
แล้วก็สิลงให้ถ้ามีที่มาถ้ามี
โอเคอ่ะแคปหน้าจอมานี่ถอยออกมาลูกถอยออกมา
เอานั่งรถ
ค่ะแคปหน้าจอค่ะเลขป้าดวงเฮงเนาะค่ะกับป้าดวงเฮงกับอธิบายความฝันในเบื้องต้นทั้งหมดมีสี่ฝันเนาะค่ะ
มีสี่ฝัน
ค่ะอันนี้ทะเบียนรถป้าดวงเฮงก็คือ3705เนาะค่ะที่ว่าขนพระประธานขึ้นรถเนาะก็เลยเอาป้ายทะเบียนมาให้ส่วนชอบ
แม่น
ส่วนตัวของป้าดวงเฮงจับคู่ให้ก็คือ850จัดหนักจัดเต็มแล้วตัวนี้นะคะท่านผู้ชมหาซื้อได้หาซื้อเด้อป้าดวงเฮงมั่นใจแห้งว่านี่บ่แม่น ที่ได้จองป้ายแดงผมพูดทำมันออก3ตัวนี้เนาะ ค่ะส่วนเลขวิ่งไม่เคยเพิ่งพลาดเนาะงวดเมื่อกี้หลุดเนาะ
พลาดพลาดค่ะ
ค่ะเลขวิ่งให้
ปีนี้ผ่านมา3เที่ยนี้ที่บ่เข้าเลยค่ะมีเท่านั้น
3 เนาะ ไม่เท่านั้น ให้วิ่ง1กับ6นะคะในส่วนบ้านเลขที่ที่ป้าดวงเฮงฝันว่าเขาเจ้ากระโด
รถบ้านตาย
ดลงมาแล้วตายเนาะบ้านเลขที่25อายุของผู้ตายนี่คือ35ปี
แม่น แม่นค่ะ มันก็อยู่ในอั่นรถคันเขียวคือเก่าอยู่ในกัน
ค่ะ ในส่วนอายุป้าดวงเฮงที่ฝันว่าจัดงานวันเกิดก็มี06 15 14ค่ะ
อ่า
แคปหน้าจอท่านผู้ชมชอบก็
ถ้าผู้ใดว่ามันสินี่เอา6เอา16นำก็ได้แต่ว่าบ่เขียนลงดอกมันสิหลาย
เข้าไป
อ่า
ค่ะ เอาวันนี้ป้าดวงเฮงไม่ยังฝากท่านผู้ชมมาค่ะเนี่ย
ค่ะเอาให้ FC ถูกหวยด้วยเบอร์เป็นทุกทุกคนเด้อค่ะเด้อเฮงๆปังๆสุผู้สุคน FC ค่ะ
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 วันนี้ก็ รบกวนป้าดวงเฮงกันนี่เนาะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณป้าดวงเฮงหลายๆค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ